เต็ม
นี่นี่
มดมันเต็มเลย
จ้า และอันนี้เราใส่อะไรกิ๊บ
ไปแล้ว
กิ๊บได้
ใส่อะไร มานี่ดูก่อน
ใส่น้ำตาลอะไรกันดี
นี่ไงน้ำตาล
อันใส่
ใส่ใส่ก็ยัง
ใส่ทุกอันเลย
ยางห้าหยด
อันนี้อีหยังนี่
ใช่หลอดเดียว
อันนี้เด
อันนี้
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เอ๊ะมันขยันให้กูใส่ เดี๋ยวก็กูยังใส่ไม่เสร็จอีหาย
โอเค
ใส่อะไรต่อ
ไหนอันไหนสีฟ้าเมื่อกี้
นี่สีฟ้า
ใส่สีฟ้าเสร็จแล้วใส่สีอะไร นี่ไงน้ำตาล
ห้าอันน้ำตาลไหนก็ได้ใช่ไหม
อย่างละห้า เออ อย่างละห้า
ไม่มันมีใครเลย
อย่างละหนึ่งสองสามสี่ ห้าหยดแหม
ไหนห้าอัน
ห้าหยด
อันนี้มีหกนะ
อันละห้าหยด
ไม่ใช่น้ำแป้งก่อน
ที่มันมีหกหรอ
บอก อันไหนนะแป้ง
ใส่อันไหน
เอาขั้นตอนไหน
ใส่นี่น่ะ
บอกที่หนึ่งบอกแล้วขั้นตอนที่สองใส่อะไร
นี่เบเนดิกใส่เบเนดิกก่อน
เออกดเกลือ
เบเนดิกแล้วก็น้ำแป้งถึงมาน้ำตาลทั้งหลายแหละเออนี่ตอนที่หนึ่งหรือเปล่าตอนที่หนึ่งพูดตอนที่สอง
เออ แล้วคิดใช้ตอน
ตอนที่หนึ่งไปไหนคิดไปไหนตัว
น้ำแป้งอยู่กับไอ้นี่ไปไป
เดี๋ยว
ใส่สารละลายน้ำแป้ง
รอยกมานี่ก็ได้ไม่ต้องยกไปหรอก
แล้วสารละลายตัวนี้
อีก้อยมันจะเข้านะ เข้าอยู่
สอง
เอาหลอดมาให้กูละ
ก็รู้ว่า
ไปไปยกมาเด้อไปไหน
พริกพริกขาดนี่สิเป็นอย่างไรใต้มวย
ใส่ทั้งห้าเลยใช่ไหม
ของ
ใคร
แป้ง
มาใส่น้ำ
ก่อน
น้ำแป้งอยู่กับ แล้วก็น้ำแป้งเข้าใจน้ำแป้ง
ป้าไปตัว
เออไม่
ไม่
ถ้าแม่ทั้งหลายสารละลายน้ำแป้งนะ
ไหนกรดเกลืออยู่ตรงไหนเอ่ย
ทดสอบไหมหา
สอบ แป้ง
หลอด
เอาเท่าไหร่สอง
เปลี่ยนเลือดโอ้
เกลือคืออะไรนะ
โอ้
แป้งน้ำตาล
และ
เอามาหานี่เขาใส่แล้วห้า
นี่ไอโอดีน มีกรดเกลือไหม
มีกรด
ห้าหยด
ตอนที่หนึ่ง
เอายกมาเลยเออ
มึงยกมาเลย
ก็ได้
น้องคน
อืม
อันไหนกดเกลือ
เกิดการขโมย
เอาไว้สูตรไปตรงนี้